สวัสดีครับแฟนๆเส้นทางบันเทิงนะครับตอนนี้ผมอยู่กองละครสาวสองวิญญาณครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าบรรยากาศภายในกองเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
เดินหน้าถ่ายทำกันอย่างต่อเนื่องสำหรับละครเรื่องสาวสองวิญญาณ วันนี้จะพาไปชมเบื้องหลังการแสดงของมินนี่พันธิรา ที่ต้องเล่นเป็น2 character ตัวแรกเป็นสาวน้อยวัยใสยิ้มแย้ม ส่วนอีกหนึ่งตัวมีความนิ่งขรึมเป็นผู้ใหญ่ เพราะในเรื่องต้องถูกวิญญาณของหมวยอัญสนาเข้าสิง บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่มินนี่แสดงได้แนบเนียนจนพระเอกอย่างจินจินนะเอ่ยปากชมตลอดเลยค่ะ
แต่ว่ามินนี่เล่นดีมากเลยนะทำให้ผมรู้สึกว่าเหมือนกอดแม่ เหมือนกอดแม่จริงๆ
คุณพูดไป
กอดแม่จริงๆบทมินนี่เล่นยากนะเพราะว่าต้องก๊อป
ใช่ใช่เพราะเล่นเป็นสองตัว
character พี่หมวยด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งพี่หมวยเป็นคนพูดรอเรือรอลิงชัดมากค่ะ
อืม
แล้วก็พูดช้า
ใช่แล้วก็ชัด
ชัดถ้อยชัดคำ
ไม่ก็บอกน้องบอกว่าคือพยายามเล่นให้มันแตกต่างระหว่างตัวเขาเองกับตัวอวันตีบางทีเราก็ต้องเล่นให้น้องดูว่าเอ้ยซีนนี้อารมณ์เราเป็นอย่างนี้เราเล่นถ้าเป็นเราเราจะเล่นประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็จะบอกอ๋อโอเคได้ไอเดียปุ๊บเขาก็จะเล่นว่าอวันตีเป็นอย่างนี้อย่างนี้
มินนี่คือเขาจะพยายามค่อยๆแบบแกะพี่หมวยแบบแอบมองบุคลิกการพูดอะไรเงี้ยทำแบบเฮ้ยพี่จินทำแบบเนี้ยโอเคไหมเหมือนไหมเฮ้ยเหมือนอีกเพิ่มอีกนิดนึงเฮ้ยพี่หมวยเลยอะไรเงี้ยเพราะ
ช่วยกันช่วยกันค่ะ
ใช่
บางคิวมันก็มีที่แบบพี่หมวยยังไม่ได้มา แล้วเราต้องถ่ายซีนแรกแล้วเราต้องมี character พี่หมวยเข้ามาอะไรเงี้ย
เขาก็นึกไม่
บาง
ยาก
ออก
อันนั้นยาก
วันเราก็ต้องแบบ พี่จินอย่างนี้ได้ไหม
เพราะว่าผมร่วมงานกับพี่หมวยมาไงครับใช่มา
อะไรเงี้ย
อืมใช่
เยอะก็เลยแบบว่าพยายามแบบ
แบบนี้ได้ไหมเดินอย่างนี้ได้ไหมอะไร
แต่วัน
ใช่
เงี้ย
นี้เรื่องนี้เขาเป็นญี่ปุ่นเกาหลีสไตล์เกาหลีมากนะวิธีการพูดวิธีการ
เลยใช่เลย
present ของตัวละครเนี่ยมันจะต้องแตกต่างพูดง่ายๆคือตีโจทย์ให้แตกเพราะตัวนี้มันน่ารักมากเลยสองตัวนี้แบบคืออ่านแล้วแบบน่ารักมากเพราะฉะนั้นถ้าออกอากาศห้ามพลาดนะคะ
จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นจะตามเขาไม่รู้เรื่องนะคะ
พักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าครับช่วงนี้มีละครสนุกๆอีกหนึ่งเรื่องมาฝากกันครับ
มาที่ทะเลลวงแฟนๆ คงได้สัมผัสความเกรี้ยวกราดของนาทีกันแล้วใช่ไหมคะ บอกเลยว่าคืนนี้หนักกว่าเดิมอีกจ้า ทั้งยียวนกวนประสาทและหนักสุดก็คือกลายเป็นผู้ชายปากร้าย ชนิดที่นางเอกโมย่ายังต้องอึ้ง แล้วต้องมาเจอกันที่เกาะนับดาวอีกครั้ง ทะเลาะกันแทบทุกฉาก ขนาดหนุ่มมิกเล่นเองยังแซวบทตัวเองว่าปากร้ายสุดๆ ไปเลยค่ะ
เป็นคนที่ไม่เอาใครเลย นอกจากคนที่แบบตัวเองรู้จักแล้วก็สนิทเท่านั้น ก็คือก็จะเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าขวานผ่าซากยังไงก็ได้นะครับผมคือเวลาใครมาก็จะพูดแบบทำไมอ่ะก็ไม่เอาอ่ะ
ที่ไอ้ผู้ชายหน้าโง่นั่น ใช้หนี้นอกระบบแทนคุณ
ทะเลไม่ได้โง่
แต่โคตรโง่เลย
คนที่แบบไม่เอาอะไรเลยครับก็เลยจะต่างกับตอนที่เป็นทะเลมาก
ถึงแม้จะแอบตีแอบทะเลาะกันขนาดไหน แต่เมื่อถึงคราวคับขันคู่พระนางเขาก็ต้องจับมือกันบู๊ลุยเหมือนเดิม เมื่อมีคนร้ายหวังจะมาเอาชีวิตก็เลยได้เห็นมิกโชว์บู๊เท่ๆอีกครั้ง แต่แม้กว่าจะได้บู๊ก็ยังไม่เลิกเถียงกันจนหยดสุดท้ายนะคะ
ผมไม่เคยมีปัญหากับพวกมันแน่
แล้วคุณคิดว่าฉันมีงั้นสิ
ใครจะไปรู้อ่ะ คุณไปหลอกเอาเงินใครเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย
คุณนาที
ไม่ใช่เวลามากัดกัน
แล้วคุณมากัดฉันก่อนทำไมรอยเขี้ยวเต็มตัวไปหมดแล้วเนี่ย
และพรุ่งนี้บ่ายโมงตรงเตรียมพบกับรายการแห่งความอร่อยรสชาติไทย โดยพิธีกรชาคริตแย้มนามจะพาไปค้นหาร้านอาหารลับริมทาง ที่ไม่อยู่ใน list ติดโผร้านดัง แต่มีเมนูเด็ดจนต้องแวะชิม ร่วมพูดคุยกับต้นตำรับเจ้าของสูตรลับความอร่อย ที่จะมอบแรงบันดาลใจในการทำกิจการร้านอาหาร พร้อมยังนำวัตถุดิบในแหล่งชุมชน มาเป็นโจทย์ให้นักศึกษาทางด้านอาหารได้มาแข่งขันฝึกฝีมือ เพื่อต่อยอดเป็นเชฟมืออาชีพ รอลิ้มชิมรสชาติไทยได้ทุกวันพุธเวลา 13 นาฬิกาเริ่มพรุ่งนี้ตอนแรกค่ะ
ตอนนี้ก็หมดเวลาเส้นทางบันเทิงแล้วนะครับ ส่วนวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมอง อยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่า มันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก